พรีเมียร์ลีกผ่านไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของฤดูกาลนะคะ หรือว่า ห้า จาก สามสิบแปด นัดค่ะ แต่สิ่งที่เราเห็นเริ่มบอกอะไรบางอย่างแล้วนะคะ โอเค มันอาจจะเร็วเกินไปที่จะสรุป แต่วันนี้เดอะติกเขาบอกว่าเทรนด์ใหม่ๆกำลังเริ่มเห็นชัด การทุ่มไกลกลับมา การเล่นบอลยาวกลับมาได้รับความนิยม หรือแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะถูกนำมาใช้มากขึ้น และทำให้ฟุตบอลนั้นอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปค่ะ บางเทรนด์อาจหายไปเมื่อฤดูกาลเข้าที่ แต่ในตอนนี้มาดูกันว่า ห้า เกมผ่านไปมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยค่ะที่คุณไมเคิลคอกซ์เขาเขียนเอาไว้นะคะ นั่นก็คือยินดีต้อนรับสู่พรีเมียร์ลีกค่ะ หลายทีมดูเหมือนจะยังเล่นไม่เข้าที่ เพราะว่านักเตะใหม่ย้ายเข้ามาหลังจากเริ่มลีกไปแล้วบิ๊กทีมอย่างลิเวอร์พูล อาร์เซนอล เชลซี นิวคาสเซิล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างปรับแนวรุกใหม่เกือบหมด หลังใช้เงินไปก้อนโตในตลาดซื้อขายซัมเมอร์ ตัวเลขเขาบ่งบอกว่ามีผู้เล่นถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ลงเล่นเป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในช่วง ห้า เกมแรกนะคะ นี่คือตัวเลขสูงที่สุดในรอบ หก ปี อันนี้นับเฉพาะทีมที่อยู่เดิมๆ ไม่ได้เป็นทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นขึ้นมานะคะ และการเพิ่มขึ้นชัดเจนจนเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม หลังเริ่มมีกฎเปลี่ยนตัว ห้า คน นั่นจึงทำให้ทีมนั้นกล้าที่จะ rotation แล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้เล่นใหม่มากยิ่งขึ้น ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเรื่องของการใช้ผู้เล่นหน้าใหม่ค่ะ ผู้เล่นหลักๆที่ซื้อมาใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอูโกเอกิติเก้ อเล็กซานเดอร์ อิซัก และฟลอเรนเวียส ก็ได้โอกาสในการลงเล่น แถมยังมีดาวรุ่งนะคะ อย่างโจวานนี่ เลโอนี่ และริโอ เอ็นกูมัว ที่ได้รับโอกาสลงเล่นด้วยเช่นเดียวกัน การเปลี่ยนผู้เล่นใหม่จำนวนมากไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลมีความแตกต่างก็คือ ถึงจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังคงรักษาผลงานชนะรวดได้ ต่างจากทีมอื่นๆที่ยังคงมีสะดุดให้เห็นอยู่บ้างในช่วงที่กำลังปรับตัวอยู่นี้ค่ะ อย่างที่สองค่ะ ผู้เล่นระวังเส้นล้ำหน้ามากขึ้น ไม่ว่าใครจะคิดยังไงกับ วี เอ อาร์ แต่ว่าอย่างน้อยเรื่องล้ำหน้ามันคือขาวกับดำค่ะ ล้ำก็คือล้ำค่ะ เอส เอ โอ ที หรือ Semi Auto Offside Technology นั้นมันถูกนำมาใช้แบบเต็มรูปแบบในพรีเมียร์ลีกเมื่อ ห้า เดือนก่อน ด้วยระบบนะคะที่เขาบอกว่าเป็นระบบ tracking แม่นยำยิ่งกว่ามนุษย์ และผลที่เห็นคือจำนวนการจับล้ำหน้าลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน หลังผ่านไป ห้า นัดแรก ต่ำสุดในรอบหลายปี นักเตะเริ่มเข้าใจเกม มีความชาญฉลาดมากขึ้น ไม่เสี่ยงวิ่งตัดหลังเส้นเหมือนเดิม เพราะรู้ว่าแม้แต่ปลายเท้าก็ไม่รอดสายตาเทคโนโลยีนอกจากนี้มันส่งผลต่อแท็กติกเรื่องของการเล่นด้วยนะคะ ตัวเลขการจ่ายบอลทะลุช่องนั้นลดลงเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเก้า ครั้ง นี่คือตัวเลขที่ต่ำสุดตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพัน พันยี่สิบสอง ค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่านักเตะนี่ไม่อยากจะไปกล้าเสี่ยงวิ่ง หรือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโค้ชเลือกที่จะไม่ออกบอลแบบนั้นบ่อยๆเหมือนเดิมค่ะตัวอย่างที่เห็นของลิเวอร์พูลนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ตรงกับสิ่งที่อาร์เนอร์ทำค่ะ จากทีมที่เคยพึ่งบอลทะลุช่องให้ซาร่าหรือว่าดาร์วินนูนเยสวิ่ง กลายเป็นว่าตอนนี้ใช้ฟลอเรนเวียส โดมินิกโซโบสไลหรือไรอันกาเฟนแบชนั้นคุมบอลในครึ่งช่อง แล้วก็ให้แถว สอง วิ่งสอดแทน ซึ่งก็ถูกมองว่ามันเป็นการปรับตัวที่ลดความเสี่ยงกับ เอส เอ โอ ที โดยตรง โอเค เราอาจจะไม่ได้บอกนะคะว่าโหอาร์เนอร์นี่มีความทันเกมมากจังเลย มีการมาปรับแท็กติกให้เข้ากันกับระบบเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในฤดูกาลนี้ แต่ถ้าเราว่าด้วยเรื่องของพฤติกรรม ก็ดูเหมือนว่าจะมีความสอดคล้องกันอยู่เหมือนกัน แต่ถามว่าตั้งใจไหมก็คงไม่ฟันธงในเรื่องนี้นะคะ อย่างที่ สาม ค่ะ สิ่งที่เราพูดถึงนะคะ นั่นก็คือ ห้า นัดแรกผ่านไปเนี่ยบางทีมทำผลงานได้เกินคาด บางทีมเนี่ยทำผลงานและยังวนอยู่กับความจำเจ หนึ่งในนั้นที่เขายกตัวอย่างก็คือแอสตันวิลล่าค่ะ ที่มีเพียงแค่ สาม คะแนน แต่น่าสนใจที่ว่ายิงได้เพียงแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้นทั้งนั้นที่ตั้งเป้าว่าอยากจะกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังเคยเข้าถึงรอบ แปด ทีมเมื่อซีซั่นก่อน แต่ปรากฏว่าพลาดโควต้าในลีก ปัญหาคือเกมรุกเนี่ยเขาใช้คำว่า predictable นะคะ หรือคาดการณ์ง่ายเกินไป คือโครงสร้างของทีมของอูไนเอเมรี่เนี่ยมันไม่ได้กว้างมาก และใช้กองกลาง สี่ คนรวมถึงแบ็กเติมเกมเพื่อสร้างความกว้างนั้น ตัวเลขชี้ว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของการบุกมาจากฝั่งซ้าย โดยเฉพาะฝั่งลูกาดินที่เติมสูงค่ะ อีกทั้ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของการโจมตีมาจากกลางสนาม ซึ่งสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า และมากกว่าทุกทีมในลีกตอนนี้ แต่ผลของมันคือคู่แข่งดักทางได้ง่ายค่ะ อย่างจอห์นแม็กกินที่เล่นริมเส้นก็ชอบหุบเข้าในนั้นทำให้เกมรุกยิ่งแคบเข้าไปอีก ทีเนี้ยเขายกตัวอย่างเคสนี้เอาไว้เพราะทีมที่เล่นสไตล์เดียวกันกับอาร์เซนวิลล่าตามมาเป็นอันดับที่สองห่างๆที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือลิเวอร์พูลค่ะ ซึ่งเขามองว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็เล่นกลางสูงเหมือนกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ความแตกต่างคือด้วยความที่ลิเวอร์พูลมีฟูลแบ็กสองฝั่งที่ช่วยเติมความกว้างเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเชอร์มี่ ฟิมปง คอนอร์ แบรดลีย์ มิลอส เคอร์เคช แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน นั่นจะทำให้คู่แข่งนั้นรับมือได้ยากกว่าแอสตันวิลล่าที่ดูเหมือนจะถูกคาดการณ์ได้ง่ายกว่าถึงแม้ว่าจะเน้นเรื่องบอลกลางสนามเหมือนกัน อีกหนึ่งเรื่องที่เขาพูดถึงก็คือลูกเตะมุม เขาบอกว่าถ้าโฟกัสไปที่ลูกเตะมุมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเทรนด์และทำบ่อยกว่าเขากว่าใคร นั่นก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ ในขณะที่ทีมส่วนใหญ่ของพรีเมียร์ลีกนิยมเตะมุมโค้งเข้า แต่พวกเขาเลือกกลับใช้เป็นลูกเตะมุมโค้งออกโดยเฉพาะทางฝั่งขวา เหตุผลเพราะว่าไม่มีแบ็กซ้าย เท้าซ้ายธรรมชาติลูอิสฮอลเพิ่งฟื้นจากอาการเจ็บยาวก็ต้องใช้คีแรนทริปเปียร์เปิดจากทั้งสองฝั่งค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือเกมรุกจากลูกเตะมุมของนิวคาสเซิลไม่ได้น่ากลัวเท่าที่ควรค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีผู้เล่นราวกับหอคอยอย่างนิกโวเดอร์มาเดอร์กองหน้าตัวใหม่ที่สูงถึง หนึ่งร้อย เก้าสิบแปด เซนติเมตร แดนเบิร์นค่ะ สองร้อยหนึ่ง เซนติเมตรค่ะ สเวนบอตแมน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร และฟาเบียนแชร์ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร คอยรอโกง คอรอมง แต่กลับทำประตูจากลูกเตะมุมได้น้อยค่ะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจกลับมาดูที่ลิเวอร์พูลกันหน่อยค่ะ ลิเวอร์พูลนั้นทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับนิวคาสเซิลนะคะ ใช้ลูกเตะมุมโค้งเข้าเป็นหลัก โดยมีโซโบสไล เวียส โรเบอร์สัน คือ สาม คนที่ทำได้อันตราย แล้วทีมก็มีตัวโหม่งเป้าใหญ่เช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้ลูกนิ่งนั้นเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าลิเวอร์พูลพยายามทำให้ดีมากยิ่งขึ้น จะดูได้ก็ชัดเจน ลูกโหม่งของเฟอร์จิล ฟานไดก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างค่ะ และเรื่องสุดท้ายค่ะ คือลูกตั้งเตะคืออาวุธที่กำลังเริ่มกลับมาค่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประตูในพรีเมียร์ลีกปีนี้มาจากลูกตั้งเตะ นี่คือตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบหลายปีค่ะ รวมทั้งลูกโทษแล้วก็ลูกฟรีคิกสวยๆ ในเรื่องต้นฉบับเนี่ยเขามีรวมโซโบสไลของลิเวอร์พูลแล้วก็ผู้เล่นของลีดนะคะ อย่างแอนทอนสแตชเอาไว้ด้วยผ่านไป ห้า เกมแรกของพรีเมียร์ลีกนั้นมีประตูจากลูกเตะมุมถึง ยี่สิบสอง ลูก นี่คือสูงสุดในรอบ สาม ปี แล้วที่เซอร์ไพรส์ก็คือลูกทุ่มไกล ที่มีมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่พุ่งเข้าเขตโทษ ตัวเลขนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ค่ะ และถ้ามาดูนะคะ นี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลพยายามปรับเปลี่ยนมากยิ่งขึ้น เก็บประโยชน์จากลูกตั้งเตะได้ทันที โซโบสไลยิงตรงจากลูกฟรีคิกนะคะ เฟอร์จิล ฟานได อเล็กซานเดอร์ อิซัก อูโก เอกิติเก้เป็นเป้าในการหม่งค่ะ และการที่เทรนลูกนิ่งกลับมานั้นมันทำให้ลิเวอร์พูลนั้นแลดูเหมือนจะพร้อมกว่าใคร เพราะทีมนั้นมีทั้งคนปั่นคนสร้างสรรค์และคนที่พร้อมรอจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายหลายคน และยุ้ยขอย้ำนะคะว่า ห้า นัดแรกนี้ไม่ได้เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ แต่ตัวเลขที่มันเกิดขึ้นหลังพรีเมียร์ลีกผ่านไป ห้า เกมเนี่ยมันกำลังบอกเราว่าพรีเมียร์ลีกกำลังอยู่ในช่วงที่อาจจะเปลี่ยนโฉมไปอีกครั้งค่ะจำนวนผู้เล่นหน้าใหม่ เอส เอ โอ ที ที่นำมาใช้ที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการวิ่ง เกมรุกนะคะที่คาดเดาได้ง่ายของบางทีม หรือลูกตั้งเตะที่กำลังจะกลับมาเป็นตัววัดชี้ขาด และสำหรับลิเวอร์พูลยุเชื่อว่าอาร์เนอร์มองว่าเรื่องเหล่านี้คือโอกาสค่ะ มีผู้เล่นในทีมมากมายแต่กลับปรับตัวได้เร็ว เกมรุกนั้นดันไปสอดคล้องกับระบบที่ถูกนำมาใช้อย่าง เอส เอ โอ ที และคาดการได้ยากมากๆ แท็กติกไม่ซ้ำ คนดูก็เดา line up ไม่ถูก คนฝั่งตรงข้ามก็ไม่รู้จะรับมือได้ยังไงก่อน และใช้ลูกตั้งเตะสร้างสรรค์ความแตกต่างได้จริงๆ ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นนะคะ แต่ถ้าเกิดถามว่าทีมไหนเนี่ยใช้ความเปลี่ยนแปลงของลีกให้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุดถึงตอนนี้ เขาจบเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนค่ะ ทุกคนล่ะคะ คิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ มีมุมมองอะไรหรืออะไรที่อยากจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ส่งมาคุยเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ